จากกรณีเรื่องวิสามัญเมื่อคืนนะพี่
ครับก็กรณีเมื่อคืนนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะครับ ก็ขณะที่เจ้าที่สายตรวจของสภ.สำโรงใต้เป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับจำนวน2นาย ก็ออกตรวจพื้นที่ตามปกติมาบริเวณซอยอ่ำหง
ครับ
ครับก็พบรถของผู้ต้องหานะครับ
ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาก็เลย เห็นว่ามีพิรุธนะครับก็เลยเรียกตรวจนะครับ
ครับ
ก็ลงมาตรวจค้นนะครับตามยุทธวิธีปรากฏว่าจากการตรวจค้นเนี่ยก็พบยาบ้า 19 เม็ดนะครับแล้วก็ยาไอซ์จำนวน 1 ถุงนะครับ
ครับ
อยู่ในตัวของผู้ต้องหานะครับ ก็มีการตรวจยึดนะครับแล้วก็เตรียมที่จะควบคุมตัว ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ผู้ต้องหาก็มีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็มีการชุลมุนต่อสู้กันแล้วก็ คนร้ายเนี่ยได้แย่งอาวุธปืนจากเจ้าที่ตำรวจสายตรวจไป1จาก1คนนะฮะ เสร็จแล้วก็มีการยิงใส่เจ้าที่ตำรวจนะครับ เจ้าที่ตำรวจก็เลยมีการยิงสวนไปเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร คนร้ายเนี่ย ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับพร้อมทั้งเอาปืนของเจ้าที่ตำรวจติดตัวไปด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็ได้ทราบว่า มีพลเมืองดีเนี่ยแจ้งว่าคนร้ายรายนี้ไป นั่งได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหน้าอกนะครับ แล้วก็แจ้งเจ้าที่กู้ชีพเข้าไปช่วยเหลือนะครับซึ่ง ภายหลังเนี่ยคนร้ายรายนี้ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ก็มีการถูก ลูกกระสุนปืนนะครับยิงเข้าไปบริเวณหน้าอกนะครับจำนวน1นัดนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดำเนินการ ยังไงกับเจ้าที่สายตรวจทั้งสองนายอะ
อ๋อครับ ก็คดีนี้เนี่ย ทางท่านผู้บังคับการก็ลงมาตรวจสอบด้วยตนเองนะครับ แล้วก็มีการตรวจเขม่า ดินปืนนะครับ ทั้งของผู้ต้องหาที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็ คดีนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ ก็จะให้ความเป็นธรรม ของทั้งสองฝ่ายนะครับ
มันเสีย แล้วทีนี้พอสารวัตรเขาก็ใช้เป็น ทำพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้
ครับ
ก็ใช้เขียนแทน
อืม
แล้วก็ส่งใบมาแล้วก็ให้ส่งไปพอศพออกจากหน้าประตูปั๊บ
ครับ
รถเอาศพไปส่ง คอมกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม
ก็คือสารวัตรโทรมาบอกว่าคอมใช้ได้แล้ว
ใช่
ตอนนั้นในใจพี่พศคิดว่ายังไงบ้างครับถ้าเกิดเรื่องเอาเรื่องแบบความเชื่อความ
ผมว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาแกล้งสารวัตรนะ
อืม
คนตายแกล้งสารวัตร
ครับเพราะว่าเหมือนว่าเขาตายเพราะว่าเขาก็ยังเห็นว่าตาค้างด้วย
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืมก่อนหน้านี้เคย
เพราะเมื่อคืนนี้เราก็เอาร่างเขามาอยู่ตรงนี้ด้วยไงเขาก็คงจะตามมานั่นแหละ
อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลฮะ
เพราะว่าทำร่วมกตัญญูมานานด้วยใช่ไหมครับ
ผมทำมา30 กว่าปีแล้วครับผม
ครับ
ฮะ
แล้วเราก็เลย
ผมเป็นหัวหน้าเขตที่เนี้ย
ครับอืม
ฮะ
ส่วนตัวก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบนี้ก็ได้เรื่องที่เรามองไม่เห็น
ใช่ครับผม ใช่ฮะเป็นเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะเป็นไปได้